สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวล็อคดิส SOLEX รุ่น เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ซี ตัวนี้จะเป็นโมเดลใหม่นะครับ เปลี่ยนในส่วนไหนบ้างไปดูกันเลย ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ จะต้องคอยเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในนะครับ เมื่อแบตเตอรี่หมด แต่รุ่นใหม่นี้นะครับ จะใช้วิธีการชาร์จแบตไม่ต้องคอยเปลี่ยนแบตเหมือนรุ่นที่แล้วแล้วนะครับ เริ่มที่ตัวแผงบรรจุภัณฑ์นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะติดสติกเกอร์สีแดงนะครับ เขียนว่า USB Charger ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับ อันนี้ก็บ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับทีนี้มาดูด้านหลังของตัวบรรจุภัณฑ์กันบ้างครับ ก็จะมีตัวล็อคดิสหนึ่งตัว ดอกกุญแจให้ สาม ดอก แล้วก็สาย USB ให้ หนึ่ง เส้น ตรงนี้ก็จะเป็น USB Type C มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่อาจจะไม่เข้าใจวิธีการใช้งานนะครับ ก็สามารถดูได้จากคู่มือตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของตัวล็อคดิสกันบ้างนะครับสำหรับแบตเตอรี่ภายในนะครับ จะให้ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ โดยการทำงานทั่วไปหากมีการ alarm ดัง หก ครั้งต่อวัน จะใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ เจ็ด วัน และจึงนำไปชาร์จใหม่ แต่ถ้าหากไม่มีการ alarm เลยก็คือเอาไปล็อก แต่ไม่มีคนมาโดนรถเราเนี่ย รถเราไม่ร้องหรือไม่มีเสียงเนี่ย ก็จะใช้งานได้ที่ สิบห้า วัน และจึงนำไปชาร์จใหม่ ทั้งนี้ไม่ควรทิ้งไว้นานเกินนะครับ จนแบตเตอรี่หมด เพราะว่าจะทำให้ตัวอายุของแบตเตอรี่อายุสั้นด้วยนะครับ ส่วนการชาร์จก็สามารถใช้สาย USB Type C หรือที่ชาร์จมือถือเนี่ยเสียบได้เลย ในการชาร์จแบตไม่ควรชาร์จเกิน สี่สิบห้า นาที เมื่อชาร์จเต็มแล้วไฟสถานะสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แนะนำให้ถอดออกเลย ไม่ควรชาร์จข้ามคืน ทิ้งไว้นานๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้อายุของแบตเตอรี่ลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ข้อแนะนำพยายามอย่าใช้งานกลางแดดที่ร้อนจัดเป็นเวลานานนะครับ เพราะจะทำให้ระบบวงจรภายในเสื่อมสภาพได้เร็วนะครับ สามารถใช้งานตากฝนได้นะครับ แต่ต้องดูให้ดีว่าเราปิดช่องชาร์จสนิทแล้วหรือยังนั่นเอง เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งบางทีอาจจะมีฝุ่นหรือเศษดินเข้าไปอุดที่รูรับแกนกร ทำให้การกดล็อกติดขัดหรือฝืดล็อกได้ไม่สนิท ก็แนะนำให้ทำความสะอาดรูรับแกนกรเพื่อจะได้ไม่ติดขัดขณะใช้งานนั่นเองนะครับ ก็ขอจบการรีวิวอัปเดตตัวล็อคดิสมีเสียงรุ่น เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ซี ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ